สัมผัสเสน่ห์หนองคาย ดินแดนแห่งมนต์ขลังริมโขง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของจังหวัดหนองคาย ที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวสุดอลังการ แม้จะอยู่ในฤดูฝน แต่หนองคายก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนค่ะ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วเราไปตะลุยหนองคายกันเลยค่ะ เรามารับความมงคลให้สมกับเป็นสายมูค่ะ วัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง ที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย โดยตั้งอยู่ที่ถนนประจักษ์เดิมเป็นวัดร้างค่ะ ภายในเนี่ยนะคะ ประดิษฐานพระธาตุเจดีย์ลาวโบราณที่แสนจะงดงาม แต่ว่าไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นั่นเองค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่หล่อด้วยทองสีสุกมีพุทธลักษณะที่งดงาม เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายเลยค่ะ มูกันต่อกับที่นี่ศาลาแก้วกู่ หรือว่าวัดแขกตั้งอยู่ในชุมชนสามัคคีถูกสร้างเพื่อเป็นอุทยานเทวาลัยแห่งศรัทธา มีรูปปั้นก่ออิฐถือปูน รูปทรงต่างๆ แปลกตามากมายเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าอุทยานแห่งนี้เป็นเทวาลัยแห่งความศรัทธาที่สวยงามตระการตา แล้วก็มีมนต์ขลังจับใจเลยล่ะค่ะ แอบกระซิบนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ว่าถ้าหากเราได้ไปที่วัดแห่งนี้กับแฟน ถ้าไม่ใช่คู่แท้ จะต้องเลิกกันไปนั่นเองนะคะ
Oh no!
โมกันจุกแล้วทีนี้ท้องก็เริ่มร้องแล้วล่ะค่ะ อีกหนึ่งอาหารขึ้นชื่อของเมืองหนองคาย อาหารเวียดนามรสชาติอร่อยโดนใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยกันที่ร้านอาหารตำหนักเวค่ะ โดยที่นี่เนี่ยนะคะ ตกแต่งสไตล์คาเฟ่นิดๆ มองมุมไหนก็ดูเก๋แล้วก็โดดเด่นมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนอาหารก็บอกเลยว่าอร่อยแบบสุดๆสุดๆสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยที่นี่เนี่ยนะคะ มีทั้งเมนูแหนมเนืองเมืองเวที่ต้องอร่อยแบบยกนิ้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะปอเปี๊ยะอิมพีเรียลกรอบๆสุดอร่อยยำหัวปลีหมูกรอบรสชาติดีมากๆค่ะ ยังมี Royal Planter ของทานเล่นสุดรสเลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้ค่ะ ซุปร้อนๆ แกงมะเขือเทศ ราชวงศ์เหงียนค่ะ ตบท้ายด้วยกาแฟกะทิ รสชาติหอมหอมมันๆ แล้วก็อีกหนึ่งกาแฟที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ นั่นก็คือกาแฟไข่ร้อนค่ะ ที่เรียกได้ว่าหอมไข่เนื้อเนียนสุดๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกของชาวอาหารเวียดนามที่ร้านนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ แถมที่นี่นะคะ ยังมีการแบบเอาชุดไปเปลี่ยนถ่ายรูปเป็นสาวเวียดนามจัดเต็มกันได้เลยนะคะ มาถึงที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วค่ะ วัดพระธาตุบังพวน วัดเก่าแก่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งที่วัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้นับเป็นวัดแห่งเดียวในโลกที่ยังหลงเหลือโบราณสถานครบทั้ง7สิ่งนั่นเองนะคะ เมื่อเข้ามาภายในวัดเราก็จะสามารถสัมผัสกับความขลังความร่มรื่นของต้นไม้ที่ทำให้วัดแห่งนี้ดูสวยงามต้องมนต์มากๆเลยนะคะ เมื่อย้อนกลับไปในอดีตตอนที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในองค์พระธาตุได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดมีสายน้ำพวยพุ่งออกมาจากบริเวณพื้นดินเจ้าอาวาสจึงได้ชักชวนญาติโยมขุดสระรองรับน้ำเอาไว้ค่ะแล้วก็ได้มีการสร้างรูปปั้นพญานาค7เศียรเอาไว้ที่กลางสระแห่งนี้ด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะคือจังหวัดหนองคายเมืองชายแดนริมแม่น้ำโขงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์เหมาะสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อนสัมผัสวัฒนธรรมเป็นความประทับใจที่ใครได้ไปก็ต้องหลงรักจังหวัดนี้แบบไม่รู้ลืมออกมาเที่ยวกันนะคะเพราะว่าเราจะสุขทันทีที่เที่ยวหนองคายค่ะ
สุขทันทีที่เที่ยวหนองคาย